พ้อเจ้อเกินค่ะ มันก็เพ้อเจ้อเกิน ล่าสุดนี้คลาสสุดท้ายที่หญิงสอนสดที่กรุงเทพ แล้วผ่านไป 3 เดือนสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มีนักเรียนที่เราคุยกันใน VIP นะทุกคน เทรดบ้างได้กำไรบ้างเสียบ้างบ่นบ้าง ให้กำลังใจเพื่อนๆบ้างเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ผ่านมา 3 เดือน ได้กำไรเดือนละหลัก100%ทุกเดือนติดต่อกันมาตลอด 3 เดือนค่ะ นี่ค่ะ นักเรียนคนนี้ เทรดมา 3 ปี และเป็นครั้งแรกทุกคนประเด็นคือเป็นครั้งแรกเลย นี่คือผลลัพธ์ของระบบที่มันทำได้ออเดอร์แรกเบิ้ลหลอด2เท่ากำไรเพิ่ม2เท่าแล้วครับนะคะแบ่งเก็บ500จุดเช่นเดิม เพิ่มเติมคือถือต่อได้กำไรเป้าต่อไม้แล้ว ข้อความนี้จากคนที่ทำกำไรได้ 100% บวกกำไรเกิน 100% ติดต่อกัน 3 เดือนนะคะ หลังจากคุยกับตัวเองเมื่อวานอย่างจริงจัง ถามตัวเองว่าเราจะอยู่แบบนี้หรอ ไม่เพิ่มหลอตหรือไม่ถือเพิ่มหรอ เอาแต่ที่ตัวเองสบายใจ แล้วจะโตตอนไหน พูดกับตัวเองว่าอยากได้ผลลัพธ์ใหม่ต้องทำสิ่งใหม่ แต่ทำแบบเดิมแล้วจะได้ผลลัพธ์ใหม่ มันก็เพ้อเจ้อเกินค่ะ มันก็เพ้อเจ้อเกิน